โอ้โหที่ดินห้าสิบตารางวาขายแค่ สี่หมื่น กว่าบาท เอาโฉนดกลับบ้านได้เลยอ้าวผ่อนได้ถึงสามสิบหกงวดโอ้โหอะไรจะขนาดนั้นฟังใหม่ช้าๆชัดๆเจ้าของคุณหน้าคุณตามายืนอยู่กับเราที่ดินแปลงละห้าสิบตารางวานะครับร้อยตารางวาก็มีอ่ะหนึ่งไร่ก็มีแต่พูดถึงห้าสิบตารางวาก่อน สี่หมื่น กว่าบาทเอาโฉนดกลับบ้านได้เลยหรือใครจะผ่อนให้ได้ถึงสามสิบหกงวดอ่าแต่ถ้าห้างวดไม่มีดอกเกินห้างวดมีดอกบ้างไปไปคุยกันว่าอยู่ที่ไหนไปคุยกับ เจ้าของใจดีกันคุณหน้าคุณตากันละสิไป ไฟฟ้ามีนะครับไฟฟ้ามีประปามีเดี๋ยวไฟฟ้ากำลังจะเข้าประปากำลังจะมาแล้วที่เซอร์ไพรส์ทั้งหมดเลยตรงนี้อยู่ในเขตเทศบาลโอ้ฟังไม่ผิดครับอยู่ในเขตเทศบาลแล้วข้างหลังนี่คือวิวหุบเขาอย่างนี้เลยไปไปคุยกับคุณพ่อใจดีของเรากันคุณหน้าคุณตากันเลยคราวนี้ครับสวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ โอ้ไม่ต้องแนะนำตัวแล้วมั้งครับเนี่ย
เออ
<laughs> คุณพ่ออะไรครับเนี่ยครับ
คุณพ่อเทียนครับ
สวัสดีครับพ่อเทียนครับ
เออสวัสดีครับ
กี่แปลงแล้วเนี่ยที่ผมขายให้ไปเนี่ย
สามแปลง
สามแปลงรวมแปลงย่อยๆอ่ะเป็นกี่แปลง
แปลง โอ้โห
หกสิบได้ไหม
หกสิบเจ็ดสิบแปลง
หกสิบเจ็ดสิบแปลงมาไลฟ์กับพ่อเทียนนี่เกลี้ยงเลยอ้าวแล้วพ่อตอนนั้นพ่อบอกว่ามันหมดไปแล้วแล้วนี่ของใครเขาแล้วเนี่ย
อันนี้ของญาติ
ของญาติ
ใช่
แปลงที่ผมมาขายให้พ่อสามแปลงใหญ่ๆอ่ะนะอ่าเขาเรียกว่าสามพื้นที่ใหญ่ๆแล้วกันอ่ารวมแล้วหกสิบเจ็ดสิบแปลงกับพ่อมันอยู่ตรงไหน
ใช่ใช่ ใช่ มันอยู่ ฟากเขาพนมเกินฝั่งด้านทิศตะวันตก
เนี่ยนะ
ใช่
อันนี้เขาอะไรพ่อ
เขาพนมเกิน
อ๋อ
อีฝั่งทางนี้ของพ่ออยู่ฝั่งฝั่งฝั่งทางโน้นอันนี้ของญาติมันอยู่ฝั่งทิศตะวันออก
ฝั่งนี้ อ่าแสดงว่าที่ที่ผมมาขายให้พ่อไปอยู่ฝั่งภูเขานู้น
ใช่
เดินไปดูได้ไหมพ่อ
ได้
ไหวเหรอ
<laughs> ต้องข้ามเขา <laughs> ใช่
ต้องข้ามเขาใช่ไหม อ้าวอย่าไปอย่างนั้นเลยพ่อถามพ่อก่อนแล้วตรงนี้เราอยู่ที่ตำบลอำเภอจังหวัดอะไรกันครับพ่อ
เออ อ่า ที่นี่ตำบลวังตะเคียนเทศบาลวังตะเคียนอำเภอหนองมะโมงจังหวัดชัยนาท
พ่อไม่โกหกนะอยู่ในเขตเทศบาลนะ
ใช่ใช่
ชัวร์นะพ่อนะ
ชัวร์
<laughs> ครับทีนี้ผมถามก่อนผมละลื่นหูแบบตื่นตาตื่นใจมากที่ดินเงินผ่อน
ใช่
สามสิบเท่าไหร่นะพ่อ
สามสิบหกงวด
สามสิบหกงวด พื้นที่เล็กสุดขนาดกี่ตารางวา
ห้าสิบตารางวา
พ่อขายเท่าไหร่
สี่หมื่นเก้าพันบาท
ไม่มั่วนะพ่อนะ
ไม่มั่ว
แล้วเอาโฉนดกลับบ้านได้ด้วย
ได้
อ่ามันอยู่ตรงไหนพ่อชี้หน่อยครับ
อ่าได้ นี่อยู่ด้านนี้อยู่ด้านหลังนี่โฉนดอยู่ข้างติดเขาเลยห้าสิบตารางวา
อ่า อ่า
สี่หมื่นห้าไอ้เก้าพันบาท
อ่ามันมีทั้งสดและผ่อน
ใช่
มีหลายแบบหลายขนาด
ใช่
อ่ะผมถามพ่อก่อนห้าสิบตารางวาพ่อบอกอยู่ตรงนู้นอ่ะพ่อขาย
อยู่ตรงนู้น
สี่หมื่นเท่าไหร่อีกเที่ยว
สี่หมื่นเก้าพันบาท
แล้วหนึ่งร้อยตารางวามีไหม
มี
อยู่ตรงไหนพ่อ
มันอยู่ช่วงกลาง
อ่าห้าสิบอยู่ท้ายหนึ่งร้อยอยู่กลาง
ใช่
หนึ่งร้อยพ่อขายเท่าไหร่
อ้าวบวกสอง
คูณสอง <laughs> อย่าไปบวกสอง
<laughs>
สี่หมื่นเก้าพันคูณสองก็เก้าหมื่นแปดใช่ไหม
ใช่ ใช่
ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
ใช่ใช่
หนึ่งร้อยตารางวาก็สองเท่าของห้าสิบตารางวาก็คูณมา
ใช่ใช่ใช่
หนึ่งไร่ละพ่อ
หนึ่งไร่ก็สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาท
ซื้อเยอะเหมือน ถ้าซื้อเยอะมันก็ถูกลง
ใช่
อ่าเหลือสองแสนเท่าไหร่นะพ่อนะ
เหลือสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาท
อ่ามีสามไซส์อ่าให้เลือกเลยพ่อแล้วพ่อเพิ่งมาทำถนนเหรอเนี่ย
เพิ่งทำเพิ่งทำที่ฝนหยุดนี้เอง
แล้วตรงนี้พ่อมันไปขึ้นลาดยางไกลไหม
ประมาณสักสามร้อยเมตรเอง
สามร้อยเมตรขึ้นลาดยาง
ใช่
แล้วปากทางเข้ามาเมื่อกี้ผมไปนัดเจอพ่อเนี่ยอบตเลยนะพ่ออีกเที่ยว
อบตวังตะเคียน
สองสามกิโล
ใช่ประมาณสามกิโลไม่เกินสาม
อ่า เราห่างจากอบตสามกิโล
ใช่
แล้วพ่อก็มาลาดลาดยางให้หมดเลย
ใช่
แล้วเดี๋ยวตอนท้ายอ่ะพ่อผมบินโดรนให้ดูโอ้โหบ้านคนเยอะ แล้วก็มีขุดบ่อได้ด้วยดิพ่อ
มี
เก็บน้ำก็ได้เพียบเลย
เก็บน้ำ
อ่า หลายคนงงเอ๊ะทำไมเนี่ยเราถึงไม่เดินทำไมเราเราแช่นิ่งแค่หมุนกล้องขาพ่อขาคุณพ่อไม่ค่อยดี
ไม่ค่อยดี
ถ้าใครเป็น เอฟ ซี คุณพ่อเดินไม่ค่อยไหวอ่าแต่วันนี้โอซิ่งมอไซค์มาพาชมได้สบายเลย
ใช่
<laughs> อ่า ตรงนู้นยังมีหนึ่งไร่อีกนะพ่อนะ
มีมีมี
อ่าตรงนู้นมีหนึ่งไร่
มีมีมี
ของพ่อมีหลายแปลงญาติพ่ออ่ะมีหลายแปลง
ใช่ญาติพ่อญาติพ่อ
อ่าทีนี้พ่อ คนที่เขาสนใจเนี่ยเขาโทรหาพ่อนี่โทรหาเบอร์อะไรอ่ะ
ศูนย์หกสี่ ศูนย์แปดศูนย์ ห้าสองศูนย์ห้า
อีกสักครั้งครับพ่อ
ศูนย์หกสี่ศูนย์แปดศูนย์ ห้าสองศูนย์ห้า
อ่าโทรมาได้ตลอดเลย
ใช่
ก็จะมีลูกสาวกับหลานรับ
ใช่ใช่
ลูกสาวชื่ออะไร
ข้าวหอม
อ่าคุณข้าวหอมคนเดิมเคยมาไลฟ์กับเราบ่อย
ใช่ใช่ใช่ข้าวหอมคนเดิม
แล้วบางทีถ้าคุณข้าวหอมไม่ได้รับก็จะมีหลานสาวของพ่อเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
รับสายแล้วพามาดู
ใช่
พ่ออาจจะไม่ได้พามา
ใช่เพราะ
เพราะว่า
ร่างกายไม่ค่อยดี
ร่างกาย พูดภาษาชาวบ้านพูดภาษากันเองคือสังขารมันสู้ไม่ไหว
สังขารไปไม่ไหว
<laughs> จากนี้ไปบ้านพ่อกี่กิโล
ก็อ้อมไปนี่ก็ประมาณสองโลกว่าๆใช่อ้อมเขา
สองโลอ้อมเขา อ่าแต่ถ้าร่างกายเราไม่ค่อยดีเนี่ยสองกิโลก็เหมือนกับยี่สิบกิโลอ่ะ
โอ้โหโอ้โหเหมือนยี่สิบรถกระแทก
อ่า พ่อพาเดินสักนิดได้ไหวไหม
ได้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 พอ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 ได้
นิดเดียวนิดเดียวไปตรงทง อ่าสักหน่อยสักหน่อยพ่อ
อ่าเออ
อ่าค่อยๆเดินไป
เออเออ
อ่าเพราะเรารู้เบอร์โทรแล้วเรารู้ตำบลแล้วเรารู้จังหวัดแล้วเรารู้ราคาแล้วแล้วทุกผืนพ่อการันตีนะคือโฉนดชุดแดง
ใช่ ใช่ อ้าวคุดแดง รับประกัน
ไม่มีสีเขียวมาผสมนะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
แดงหมด
แดงหมด
อ่า
ที่ทำนี่ก็คือแดงเลยของญาติทั้งนั้นเลย
อ่าทีนี้พ่อผมถามก่อนว่าถนนเนี่ยข้างหน้าเราเนี่ยสาธารณะนะ
สาธารณะ
แล้วที่เข้าไปในแปลงล่ะ
สาธารณะ
ใครก็ปิดไม่ได้
ใครก็ปิดไม่ได้
เมื่อกี้พ่อโกหกผมอะ
อ้าวโกหกอะไร
ผมไม่เห็นมีไฟฟ้า
เอ้ามันยังไม่ลงมานู้นเห็นเสาไหม
อ๋อตรงนู้นเดี๋ยวมานะมามา
เนี่ย ห่าง ใช่ออกจากนี่ไปถึงเสาเนี่ยร้อยกว่าเมตรเอง
เดี๋ยวมา
เดี๋ยวมา
แล้วประปาล่ะพ่อ
ป้าป้าก็เขาก็เอาเข้ามาในหมู่บ้านเขาเนี่ย
เป็นประปาหมู่บ้าน
ใช่ประปาของเทศบาลนี่แหละ
อ่า เดี๋ยวผมพ่อผมขอขยับดูตรงนี้นิดนึงโอ้โหนี่นี่นี่
เอาเอา เนี่ย
ดินดำน้ำดี
เออ
บ้านคนมีแต่บ้านคนแถวเนี้ยเขาไม่เหมือนคนในกรุงเทพพ่อ
ใช่ ใช่
เขาไม่ใช่หลังคาติดกัน
ไม่ใช่หลังคาติดกันเขาอยู่พื้นที่ใครพื้นที่มัน
ห่างกันบ้าง
คือใช่ห่างกันบ้าง
อ่า เดี๋ยวขอสำรวจตรงนี้นิดนึง ถนนอันนี้คือเข้าโครงการก็กว้างๆเลย
ใช่ใช่ใช่
อืม ของพ่อนี่เรียกดินนี่เรียกว่าดินอะไร
ดิน ดินทรายล้วนล้วนไอ้
ลวดบนทราย
ล้วนปนทราย
อ่า
ดินล้วนปนทราย
แล้วแล้วน้ำอันนี้แสดงว่าฝนมันยังไม่หมดอีกเหรอ
ฝนยังไม่หมด
ยังมีอยู่เรื่อยๆ
เออ
อ่า แสดงว่าโอเคเลยพ่อจำทิศจำทางหน่อยได้ไหมเนี่ย
ได้
ทิศอะไรเป็นอะไรบ้างอ่ะ
ไอ้ด้านนี้ทิศตะวันออก
อ่า
ไปด้านเขานี่ทิศตะวันตก
อ่า
ทางออกทิศใต้
อ่า
ทางออกทางเข้าไอ้ทิศใต้ ทางทิศนี้ทิศเหนือ
อ่าแสดงว่าเย็นมาเนี่ยมาดู
ใช่
ดวงอาทิตย์เนี่ยแสงอาทิตย์เนี่ยรับขอบฟ้าตรงนี้ได้เลย
ใช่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 
อ่า
รับขอบเขาได้เลย
ครับที่ถนนเนี่ยเห็นได้ข่าวว่าเสร็จเมื่อวาน
ใช่
ทำไมเพิ่งเสร็จเมื่อวานล่ะ
เพราะว่าฝนมันลงทีนี้มันมันเข็นดินไม่ได้ไง
มันติด
มันติด
มันยังไม่แน่นมาก
มันยังไม่แน่นมาก
เดี๋ยวจะลงให้แน่นมากกว่านี้อ่าเพราะฉะนั้นใครอยากได้ห้าสิบตารางวาอ้าวโทรมาใครอยากได้ร้อยตารางวาโทรมาใครอยากได้หนึ่งไร่โทรมา
ใช่ ใช่
หนึ่งไร่แค่สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน
ใช่
อ่าแต่ถ้าเงินน้อยๆแบบประหยัดประหยัดหน่อยเอาห้าสิบตารางวาสี่หมื่นเก้าจบเลย
ใช่ ใช่
อ่าแล้วเราไม่โกหกด้วย
ใช่
เพราะเราขายมาเยอะแล้ว
ใช่
อ่า พ่อพ่อสักนิดนึงไหวนะพ่อนะ
ก็ ใช่
ไม่ไหวบอกนะ
ใช่ใช่
อ่าอ่าพ่อ
ถ้ามาช้านะอีห้าสิบตารางวามีแค่สี่ใบเอง
มีสี่ใบ
มีแค่สี่ใบเองห้าสิบตารางวา
ที่เหลือจะเป็นหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยกับ
อ่า
หนึ่งไร่
อ่าห้าสิบมีน้อยพูดง่ายๆ
มีน้อยมีน้อยมีน้อย
อ่า แล้วแปลงนู้นน่ะเนี่ยผมมาขายคุณก็หอมเมื่อ
อ่าอ่าอ่า
สิ้นเดือนที่แล้วมั้ง
ใช่ใช่ใช่
เกือบหมดแล้วด้วย
ใช่เกือบหมดแล้ว
อ่ามันก็เหลืออยู่แค่ไม่เท่าไหร่เอง
เหลือเออไม่เท่าไหร่อ่ะ
อ่ะพ่อเดินดูนิดนิดนึง
อ่าได้ได้ได้
แปลงเราฝั่งซ้ายนะ
ใช่ด้านด้านซ้ายมือ
อ่าไปดูกันแปลงหน้านี้เขาหนึ่งไร่เออถนนนี้ไม่ต้องกลัว
ใช่ เนี่ยช่วงหน้าเนี้ยจะเป็นหนึ่งไร่
พ่อแล้วพ่อเนี่ยแถวนี้มีสัตว์ป่าไหม
มี
เสือ
เสือไม่มี
เสือไม่มี แล้วมันมีอะไรสัตว์ป่า
ไอ้พวกไก่ป่า พวกเก้ไอ้พวกอีเห็นพวกแมงพอนพวก นกพวกสารพัด
มีพวก
แต่สัตว์ใหญ่มันไม่มี
ช้างล่ะ
ช้างไม่มี
เสือ
ไม่มี
จระเข้
ไม่มี
ไม่มีนะ
ไม่มี
แสดงว่าสัตว์ป่าเนี่ยที่เรามาอยู่เนี่ยมันไม่ได้มาทำร้ายเรา
ใช่ใช่ใช่ไม่ได้ทำร้ายเรา
สัตว์พวกสัตว์ป่าทั่วไปไก่ป่า
ไก่ป่า
นกป่า
ใช่
อีเห็น
ใช่ใช่
ชะมด อะไรพวกนี้นะอ่าแล้วมันไม่มากวนข้างล่างนะ
ใช่ใช่ ไม่ไม่มา
อ่า
เราก็เสียงไก่เช้ามาก็ได้ยินเสียงขันแล้ว
อ๋อ
รุ่งอรุณ แจ๊กแจ๊กแจ๊กเหมือนกับไก่วัดอะ
อ่าเหมือนคล้ายๆเสียงไก่แจ้
เสียงเล็กๆใช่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 
อ่า อ่าเราไปดูข้างในกันนิดนึงพ่อนะไปแค่ตรงหลักนั้นพอละ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
อ่าใครอยากรู้ยังไงชมก็
มา
อย่างนี้ถ้าโทรมาเนี่ยพ่อบางคนเขาหลงไปเจอหน้าไอ้ตรงนี้ไหมเขาเรียกอบตอะไรนะ
อบตเทศเออวังตะเคียน
วังตะเคียน
ตำบลวังตะเคียน
มันอยู่ในเขตเทศบาลก็จริง
ใช่
มันมีทั้งเทศบาลก็อบต
ใช่
อ่าแต่ถ้าเจอกันเนี่ยเพื่อไม่ให้งงใกล้สุดคืออบตอะไรนะ
วังตะเคียน
วังตะเคียนอ่าอำเภอหนองมะโมงชัยนาท
ใช่ ใช่ใช่
อันนี้นี่ไปที่ตัวอำเภอหนองมะโมงไกลไหมพ่อ
ไม่ไกลประมาณแปดกิโล
แปดกิโล
ออกจากเทศบาลไป
แล้วไปชัยนาทล่ะ
ไปชัยนาทก็ประมาณ ยี่สิบโลกว่ากิโล
ยี่สิบกว่า
ใช่
กรุงเทพก็เกือบสองร้อย
ใช่
อ่ากรุงเทพจะไกลกว่าหน่อยไกลกว่าไปตัวชัยนาท
ใช่ ใช่
อ่าเดี๋ยวผมจะให้พ่อมาดูดินอะไรนี้ไม่ใช่นะอ่าไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอันนี้อันนี้เหลือฝั่งนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เจ้าของเขาทำปั่นเขาจะหว่านถั่วหว่านอะไรเขาก็ไม่รู้
อ่า อ่าเขาปลูกพืชพันธุ์การเกษตรด้วย
ใช่ใช่ใช่
นี่นี่ดูดูบ้านคนเดี๋ยวจะหาว่าไม่มี
เออ
แล้วตรงนี้นี่เขาขุดบ่อเก็บน้ำต้องไปดูในบินโดรนอ่าบรรยากาศถือว่าโอเคนู่นห้าสิบอยู่ตรงนู้น
เก็บน้ำ เออ ใช่ท้ายสุด
อ่าสี่หมื่นเก้าพัน
ใช่
แล้วค่าโอนใครออกพ่อ
อ้าวทางเราออก
เอ้าแสดงว่า
น้ำไฟเราออก
มีน้ำ
เราจะมีน้ำมีไฟค่าโอน
มีไฟ ค่าโอน
ใช่
ถนนก็สาธารณะ
ใช่
อ่าค่าอย่างอื่นไม่มีอีกแล้ว
ไม่มี
แล้วถ้าสมมุติว่าสนใจในชอบเนี่ยจะวางเงินเยอะไม่เยอะให้โทรมาคุย
ใช่ให้มาคุยที่หน้าแปลงเลย
อ่ามาคุยกับลูกสาวของพ่อ
เออกับ ลูกสาวหลานสาวเลยใช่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 
อ่าให้มาคุยว่าเป็นยังไงบ้าง อ่ะหรือ ถ้าที่บอกมาเนี่ยใครสนใจหนึ่งไร่
ใช่
แต่เอ๊ะปีใหม่ถึงจะได้โบนัสมาคุย
มาคุย
ห้าเดือนเนี่ย ไม่มีดอกเบี้ย
ใช่
หลังจากห้าเดือน มีบ้าง
มีบ้าง
อ่าคนก็ให้มาคุยเน้นคุยอ่ะอย่างเดียวเลย
ใช่
พ่อขอเบอร์พ่ออีกครั้งขอขอเบอร์ที่จะโทรไปอีกครั้งหนึ่งพ่อ
ศูนย์หกสี่ศูนย์แปดศูนย์ ห้าสองศูนย์ห้า
อ่าพอแล้วเดี๋ยวผมพาดหัวให้อ่าผมจะให้พ่ออ่าหลอกล่อพ่อพามาดูชมในพื้นที่สักนิดนึง
อ่า อ่า อ่าได้เลยได้เลยได้
พ่อแล้วน้ำภูเขามันไม่ท่วมเหรอ
ไม่ท่วมไม่ท่วมไม่ท่วมเพราะเพราะมันมันตกแล้วมันจะจะกระจายอ่ะ
อื
จะกระจายไปทั่ว
ม
เพราะส่วนบนนู้นอ่ะมันมีเจ้าของทีนี้เขาก็จะขุดร่องน้ำ กักเก็บน้ำไว้ให้วัวให้ควายเขา
หมาย หมายความว่าที่ตีนภูเขาเนี่ย
ใช่
เราไม่ได้ติดตีนภูเขา
ใช่เรา
ตรงตีนภูเขาเนี่ย
มันมีอีกมันมีเจ้าของอีก
มันมี เขาขุดน้ำขุดบ่อไว้
ใช่ใช่ใช่
น้ำมันก็ไม่มา
ไม่มา
น้ำป่าไม่มี
ไม่มี
ฝนตกไม่ค่อยท่วม
ไม่ท่วม
อ่า
เนี่ย
พ่อเกิดที่นี่
ใช่
ไม่โกหก
จะไปโกหกเอาอะไร
<laughs> พยายามจะหลอกล่อให้พูดความจริงให้ได้
<laughs> จะจะไปโกหกเอาอะไร
แสดงว่าไม่ท่วมอ่าอันนี้สบายใจ
ไม่ท่วมไม่ท่วมก็เนี่ยก็ดูเนี่ยที่ทำไว้เตียนเตียนเนี่ยมันเมื่อตกสองสามวันฝนตกสี่สห้าวันเลยเนี่ย
ครับฝนตกหนักช่วงนี้
ใช่
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันฝนตกในช่วงกฐินนะนะพ่อนะ
ใช่ใช่ใช่ช่วงกฐินน่ะจะตก
อ่าจะลอยกระทงแล้วมันยังตกอยู่เลย
ตกตก
เนี่ยยังชุ่มชื้นอยู่เลย
เนี่ยเนี่ย
แต่ทีนี้ถ้าใครมาซื้อไปเนี่ยพ่อมาปลูกต้นมงต้นไม้โอ้โหงามแต่อย่าไปปลูกหน้าแล้งนะ
ใช่ แต่อย่าปรุง <laughs> ใช่
<laughs> มันเหนื่อย ให้ไปปลูกหน้าฝนไปปลูกหน้าหนาวนู่น
ใช่เพราะว่า
อ่าหน้าหนาวก็ไม่ค่อยเห็นด้วยอ่ะ
ใช่
หน้าฝนเนี่ยกำลังดี
ใช่
ปีนี้ปลูกไม่ทันปลูกปีหน้า
ใช่
อ่า
ใช่
อันนี้ก็ได้สบายใจกันทั้งหมดแล้วทุกแปลงนี้รังวัดให้หมด
ใช่ ใช่รังวัดให้หมด
สบายใจได้ที่ครบ
ใช่ ที่ครบ
ไม่ใช่ซื้อห้าสิบตารางวาเหลือแค่สามสิบไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs>
<laughs> ก็ได้ห้าสิบเต็ม
อ่าก็ไม่ไม่ไม่แถมด้วยนะ
ไม่แถม
<laughs> ไม่ใช่ว่าซื้อห้าสิบกะจะได้เจ็ดสิบไม่มี
ไม่ไม่แถมไม่แถมแล้วไม่ขาด
ตรงตรง ตรงไม่ขาดไม่เกิน
<laughs> ใช่
ตรงไปตรงมาตรงเป๊ะ
ใช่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 
อ่าอันนี้จะได้สบายใจกันทุกฝ่าย พ่อมีอะไรฝากท่านผู้ชมสักหน่อยไหม
อ่า ขอให้รีบๆหน่อยนะ เพราะว่ามันห้าสิบตารางวา มันมีแค่สี่แปลง ซื้อแล้วได้โฉนดไปพร้อม และ
เอาโฉนดกลับบ้านได้เลย
กลับบ้านได้เลย เพราะว่า
คือคือต้องอธิบายก่อนบางแปลงเนี่ยเอาโฉนดกลับบ้านด้วยเลย
ใช่
บางแปลงรอแป๊บ
รอแป๊บ
อ่าบางแปลงลงชั่วร่วม
ใช่
ให้ท่านมายืนชี้เหอะว่าท่านชอบแปลงไหน
ใช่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 
อ่าเพราะฉะนั้น ผมพยายามจะว่าเน้นให้โทรโทรเสร็จแล้วให้มาชม
อ่า ใช่
อ่าถึงจะชัดเจนอ่าไม่งั้นก็งงกันอยู่อย่างนั้นแหละ
ใช่ อ่างง
อ่ะก็ขอให้พ่อได้ปิดการขาย
อ่า
ให้ครบร้อยแปลงเลยนะครับแล้วแปลงหน้าเดี๋ยวมียังไงเดี๋ยวผมตามมาให้อีก
อ่า ใช่
อ่าโอเคครับพ่อเทียนไงก็ขอบคุณพ่อมากแล้วก็
ใช่ใช่ใช่ อ่า
ขอให้คุณพ่อหายไวๆ
ครับ
แล้วก็ขอให้ เอฟ ซี ที่ชอบอย่างเงี้ยบรรยากาศอย่างเงี้ยได้ที่ดีๆ
ใช่ ใช่
ได้ที่คุ้มค่าไปอ่าไปนอนสบายใจที่ที่เอามาปลูกบ้านได้แล้วก็ไม่มีภัยพิบัติ
ใช่ เนี่ย เนี่ย ใช่
ไม่มีมีโจรไหมมีโจรไหม
ไม่ไม่มี ไม่มีไม่มี
ไม่มีนะ
ไม่มี
ลืมถามจะจบแล้วลืมถาม
ไม่มีไม่มีไม่มี แถวนี้ไม่มีโจร
<laughs> โจร มีแต่ขโมย
ขโมยก็ไม่มีใช่เพราะว่าคนแถวนี้เขาจะไม่ค่อยรักกัน
ไม่มีด้วย <laughs> เขาเป็นคนพื้นเพ
เพราะมันไม่ไม่เหมือนคนกรุงเทพ
อ๋อคือคนกรุงเทพอย่างนี้พ่อเราไม่ได้ว่าคนกรุงเทพ
ใช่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 เราก็ไม่ได้ว่าเขาเพราะว่าคนหลายบ้านคนหลายหลายหมื่นหลาย
คนกรุงเทพเขา อ่าเขามากหน้าหลายตา
ใช่
คนดีมีเยอะแต่บางทีอ่ะพอคนเยอะเนี่ยมิจฉาชีพมันชอบแฝง
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
อ่าเพราะฉะนั้นวิถีชีวิตแบบบ้านๆนี่คือสบายใจได้
ใช่ใช่ใช่
อ่ะ
เพราะว่าคนบ้านเราอ่ะมันพึ่งพาอาศัยกันได้คนเข้าคนออกแปลกหน้าเขาก็จะบอกกัน
วิถีชีวิตแบบบ้านๆ
ใช่ใช่
อ่ะโอเคครับพ่อยังไงขอบคุณมากเดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชมไปตามดูบินโดรนต่อไป
ใช่ อ่า อ้าว ครับ
อ่าท้ายคลิปขอบคุณครับพ่อครับ
โอ้สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ